ห้า คันถโคชกะวิสัชนา เก้าสิบ ขันธ์สี่เป็นโนคันถะ สังขารขันธ์เป็นคันถะก็มี เป็นโนคันถะก็มี รูปขันธ์เป็นคันธานิยะ ขันธ์สี่เป็นคันธานิยะก็มี เป็นอคันธานิยะก็มี รูปขันธ์เป็นคันธาวิปยุต ขันธ์สี่เป็นคันธาสัมปยุตก็มี เป็นคันธาวิปยุตก็มี รูปขันธ์กล่าวไม่ได้ว่าเป็นคันธะคันธานิยะ เป็นคันธานิยะโนคันธะ ขันธ์สามกล่าวไม่ได้ว่าเป็นคันธะคันธานิยะ เป็นคันธานิยะโนคันธะก็มี กล่าวไม่ได้ว่าเป็นคันธานิยะโนคันธะก็มี สังขารขันธ์เป็นคันธะคันธานิยะก็มี เป็นคันธานิยะโนคันธะก็มี กล่าวไม่ได้ว่าแม้เป็นคันธะคันธานิยะ แม้เป็นคันธานิยะโนคันธะก็มี รูปขันธ์กล่าวไม่ได้ว่า แม้เป็นคันธะคันธะสัมปยุต แม้เป็นคันธะสัมปยุตตะโนคันธะ ขันธ์สามกล่าวไม่ได้ว่าเป็นคันธะคันธะสัมปยุต เป็นคันธะสัมปยุตตะโนคันธะก็มี กล่าวไม่ได้ว่าเป็นคันธะสัมปยุตตะโนคันธะก็มี สังขารขันธ์เป็นคันธะคันธะสัมปยุตก็มี เป็นคันธะสัมปยุตตะโนคันธะก็มี กล่าวไม่ได้ว่าแม้เป็นคันธะสัมปยุต แม้เป็นคันธะสัมปยุตตะโนคันธะก็มี รูปขันธ์เป็นคันธะวิปยุตตะคันธานิยะ ขันธ์สี่เป็นคันธะวิปยุตตะคันธานิยะก็มี เป็นคันธะวิปยุตตะอคันธานิยะก็มี กล่าวไม่ได้ว่าแม้เป็นคันธะวิปยุตตะคันธานิยะ แม้เป็นคันธะวิปยุตตะอคันธานิยะก็มี